สวัสดีครับผม บ้านเฮาให้โชคสวัสดีพี่สุขุสุขคนครับผม มาแล้วพี่น้องลาวพัฒนาคนฝั่งโขง วันจันทร์ที่สิบพฤศจิกาสองห้าหกแปด เบิ่งผลลาวพัฒนา เมื่อวันศุกร์เลขบนมันออกสาม สองศูนย์เลขล่างคือสามสามเด้อพี่น้องเด้อ ของคนฝั่งโขงนี่เขาตะเลขวิ่งพี่น้อง จับคู่บ่เขา เลขมันเบิ่นเนาะ เพิ่นกัน ส่วนตัวกันกับสามหาเลขมันออกสามสามมันเป็นจังซั่น แต่ว่าเลขวิ่งเข้าศูนย์อยู่เด้อพี่น้องเด้อเลขวิ่งเข้าศูนย์อยู่เพราะว่าเลขมัน เลขบนมันออกสองศูนย์เนาะ เอามาตามกันต่อพี่น้องวัน จันทร์ที่สิบนี่ ไม่เข้าก็คือไม่เข้า ลาว คนฝั่งโขง วิ่ง บน ล่าง เอาเขียนเลข <coughs> เขียนเลขวิ่งก่อนนะพี่น้อง เบิ่งเลขวิ่งของเพิ่น สอง หก เก้า สาม สี่ ส่วนตัววิ่งเพิ่นเพิ่นให้สองกับหก สองคือสิ มันมาหกโอ้ยเอาเฮ็ดตัวเดียวนี่ก็ หกกับสองสองกับหกตัวเดียวคือเก่า เลขมันคือเขียน มาตราสองแต่เพิ่นเน้นหกเลยพี่น้องเด้อ สองนั่นมา มาหกงวดล่ะ หกเก้า หกสาม หกสี่ สองเก้า สองสาม สองสี่ ส่วนเลขสามตัว หก
หลุดอีกแล้วเหรอ
หกหกสาม
ไม่งู
สี่ สอง
งูตัวใหญ่จังอ่ะ
สาม ส่วนตัวเน้นนะพี่น้องเป็นเน้นยังเน้นติด <coughs> ยังเน้นติดสามหมดตัวนี้ ส่วนตัวเน้น <coughs> มันเน้นติดติดสามเนาะ สามที่อยู่อยู่บ่ อ่ะพี่น้องเขาแคปหน้าจอเด้อ อันนี้คือลาวพัฒนาคนฝั่งโขงวันจันทร์ที่สิบเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นให้วิ่งหกกับสองเพิ่นเน้นหก สองมาสองมาหกงวดแหละพี่น้องพิจารณาเบิ่งเด้อ บ่มักเข้ากับผ่านได้เลขสอง <coughs> เลขวิ่งเอ้ยเลขวิ่งนี่ก็คือ สองหก เก้าสามสี่ จับคู่ หกเก้าหกสามหกสี่ สองเก้าสองสามสองสี่ เอางวดนี้คือบ่มีตกกัน งวดนี้คือบ่ให้ตกกันเนาะพี่น้องบ่มักกระจับเอา เพิ่นเน้นในหกสามกับสองสามเด้อพี่น้องเด้อ ส่วนเลขสามตัวนี่หกหกสามแล้วก็ สี่สองสามเด้อพี่น้องเด้อละ ถ้าบ่มักเพิ่นจับคู่เฮาก็จับเอาเด้อพี่น้องเด้อ สิมักเก้าสามบ่คือเก้าสี่จับเอางวดนี้เพิ่นคือบ่ให้ กันเลขกัน มันบ่เข้าบ่ แต่ว่ากันกับสามหามันมาออกสามสามนะ เอาแคปหน้าจอครับผม ถ้ามักกระจัดถ้าขัดกระพานขอบคุณคนฟังของหลายๆเอาโชคหมานกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสวัสดีครับผม